สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มีของเด็ดนะครับ นี่ของชอบของครอบครัว หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์นิยม A สวยนะครับ ตรงนี้ หน้าไม่ซ้ำใครด้วยนะครับ นี่ วันนี้บุกมาพร้อมตลับทองนะครับ ตลับทองนี่ก็หนักบาทกว่านะครับผม 40,000 กว่าบาทนะฮะเฉพาะตลับนะครับ ไม่รวมพระเนาะ นะครับ ของชอบนะ ผมชอบส่วนตัวนี้ผม ชอบหลวงพ่อเงินมากนะ เป็นพระองค์แรกๆเป็นพระ แบบแรกๆที่ผม เริ่มเล่นพระนะครับ คือชอบ มากที่สุดนะครับ หลวงพ่อเงินเมื่อก่อนค้าขาย นะครับ เมื่อก่อนผมทำร้านโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างนี้นะผมก็นับถือหลวงพ่อเงิน เพราะชื่อท่านเป็นมงคลนะครับนะเงินอย่างนี้เนาะ แล้วก็ พยายามเสาะแสวงหาหลวงพ่อเงินนะครับ หลุดมั่งอะไรมั่งไปเรื่อยเปื่อยนะแต่สุดท้ายก็นะ ขายไปเรื่อยนะครับไม่ค่อยได้สะสมนะโดนแบ่งไปหมดนะครับ ตรงนี้ก็ล่าสุดนะครับ คือพระหลวงพ่อเงินนี่ขายได้ทุกองค์นะครับ นะเหมือนสมเด็จแหละฮะนะครับมีคนชอบ เป็นเหมือนก็เหมือนพระเบญจนะเบญจพระรูปหล่อนะครับผมหล่อโบราณนี่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆนะครับ ชื่อท่านเป็นมงคลแล้วก็ ประวัติของท่านนี่ก็ นะมีคนศรัทธาเยอะนะครับ น่าเลื่อมใสนะครับ นี่ พิมพ์นิยม A นะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ เรียกว่า พิมพ์หลัก นะครับแล้วก็ถัดมาก็เป็นพิมพ์ B นะฮะพิมพ์ B ก็จะเป็นมีนิ้วมือนะครับผม นี่พิมพ์ A พิมพ์ A จะไม่มีนิ้วมือนะฮะแต่จะมีตาพระอินทร์ นะครับเอกลักษณ์เขานะ พอรู้นิดหน่อยนะไม่ได้เก่งนะครับผม <laughs> ไม่ได้เก่งนะพอรู้นิดหน่อยนะก็ ศึกษาเอาบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่ตาพระอินทร์นะครับพิมพ์ A จะมีตาพระอินทร์เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดตรงนี้นะครับเนี่ย ถ้าองค์ไหนชัดๆจะเป็นแท่งแบบนะ อันนี้ก็ชัดนะแต่ว่า ไม่ได้ชัดมากแต่ก็ถือว่าชัดนะเส้นจีวรคมเห็นไหมกริบเลยนะฮะ เอกลักษณ์พิมพ์ A คือมีตาพระอินทร์และไม่มีมือนะครับ นิ้วมือตรงนี้เขาจะแทงตัว แม่พิมพ์หมุนเทียนนะก็จะแต่งออกนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีขีด2ขีดนะพิมพ์ A นะครับ ถ้าพิมพ์ B จะไม่มีนะไม่มีจุดนี้ไม่มีจุดนี้นะครับแล้วก็มีนิ้วมือ นะครับแล้วด้านหลัง พิมพ์ A ก็จะมี เนี่ยมีขยัก แต่เป็นพิมพ์ B จะไม่มีนะจะลงมาอย่างนี้เลยเป็นร่องเลยนะฮะ แยกง่ายๆนะ อันนี้คือการแยกพิมพ์นะฮะ ไม่ได้แยกเกแท้นะครับ <laughs> เกแท้ FC ต้องแยกเอาเองนะครับผม แต่องค์นี้มันมากนะครับ เป็นพิมพ์ A พิมพ์ A ไม่มีนิ้วมือนะเขาเรียกพิมพ์ไม่มีมือรองนั่งสมัยก่อนเรียกพิมพ์ชาย ก็เรียกพิมพ์ สองชายนะครับ มีชายเดี่ยวกับสองชายนะ ชายติดชายห่างไม่ใช่ชายเดี่ยวสองชาย นะชายเดี่ยวสองชายจะเป็นพวกจอบนะชายติดชายห่างนะครับ อันนี้ก็พิมพ์ชายห่างสมัยก่อนเรียกพิมพ์ชายห่างเพราะว่า เนี่ยชายจีวรอย่างเงี้ยมันจะเป็นสองเส้นห่างกันนะครับ แต่ถ้าเป็นพิมพ์ B มันจะเป็นชายติดนะฮะ ก็คือสองเส้นนี้ติดกันและเป็นแนวนอนนะครับผม นะครับ นี่พระน่ารักมากนะครับเก่า ธรรมชาตินะฮะเหลืองอมเขียวนะฮะเนื้อยังกับชินราชเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้ดูดีนะฮะผมก็บุกมาเลยชอบ นะพอดีน้องเขาไปได้บ้านมานะครับ ก็ เห็นก็สะดุดตา ก็จีบมาจนได้นะครับ นี่ เนื้อนะครับ เก่าธรรมชาตินะครับผม นะเดี๋ยว แป๊บนึงนะขยับไฟนิดนึง นี่ แห้งนะครับแห้งๆพระต้องแห้งนะ คือในความแห้งก็คือเนื้อเขา แบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนหมดยางว่าง่ายๆนะจะไม่มีความเงาแบบ เหมือนสมัยใหม่นะครับ มีความแห้งในตัวนะครับแห้งไม่ใช่ว่าพระแห้งแบบ เหมือนเอาไปตากแดดอะไรไม่ใช่นะครับคือแห้งในตัวนะครับ เขาเรียกว่าเนื้อหมดยางไม่มีความวาวนะฮะ เนี่ยดูตาพระอินทร์นะโหชัดมากเลยนะครับ สวยด้วยนะตรงนี้หูตากระพริบเลยครับ FC หลวงพ่อท่านยิ้มด้วยนะยิ้มปากลึก นะครับ ในตาลึกนะฮะเป็นหมวกแก๊ปเลยนะเอกลักษณ์นะครับเส้นจีวรนี่คมนะครับผม นะครับเห็นไหม คมคมนะครับ ดูในซอกนะครับ FC ตามในซอกพระหล่อโบราณต้องอย่างนี้นะ ก็คือจะ มีความเป็น ธรรมชาตินะครับมันจะเป็นขุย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 นะฮะ จะไม่เรียบนะจะไม่เรียบเหมือนพระปั๊มนะครับ เพราะว่าหล่อดินเบ้านะหล่อดินเบ้าคือถ้าดินเบ้าหลุดออกไปปุ๊บมันก็จะเป็นขุยขุยนะครับจะไม่เรียบนะย่นย่นเห็นไหมย่นย่นนะครับในซอก นะครับอันนี้ดีเลยนะฮะ นะ ดีเลยนะครับในซอกลึกๆจะต้องย่นนะครับ ด้านข้างนะครับนี่เก่าปึกเลยฮะ พระนี่ ผมว่า องค์นี้สมส่วนนะครับ พระหลวงพ่อเงินจะทรงนี้จะไม่ได้ล่ำมากนะครับ มีล่ำถ้าล่ำต้องต้อนะอันนี้จะไม่ต้อไม่ต้อก็จะไม่ล่ำนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์บีจะชะลูดกว่านี้นะครับแบนๆนะพระจะชะลูดกว่านี้ เนี่ยแห้งนะครับพระแห้งนะครับเห็นไหม เก่า แห้ง นะครับตัวจริงเหลืองอมเขียวนะแต่เวลาเรามาลองกล้องเนี้ย คือเลนส์มันกระทบแสงนะครับมันก็จะเกิด ออกเป็นโซนแบบว่าเหลืองแห้งนะครับ นี่เห็นไหมบนหัวท่านนี่แห้งแก๊กนะโลหะ ก้นโคตรมันครับ FC เห็นไหมตะไบหยาบนะครับ ตะไบหยาบนะพระมีล้างมีใช้มาบ้างนะครับแต่ไม่สึกนะ พระน่ารักมากตรงนี้นะผมชอบส่วนตัวนะผมชอบหลวงพ่อเงินอยู่แล้วนะ คือซื้อมาขายได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะเราชอบนะ เราก็เอาไว้บูชาอาราธนาท่านขึ้นคอทุกวันนะครับ จิตเราสื่อถึงได้เราศรัทธาท่านเราก็ใช้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อ เป็นล้านล้านหลายสิบล้านนะสภาพนี้ถ้าเซียนขายนะ พิมพ์ A นี่นะต้องมี5ล้านนะสวยขนาดนี้นะ5 ถึง 10 ล้านแล้วนะครับ อันนั้นเราเอื้อมไม่ถึงเนาะนะฮะเราก็ต้องมาเล่นแค่ชอบนะครับถ้ามีตังก็ซื้อได้ ถ้าไม่มีตังก็อย่าไปซีเรียสนะฮะ เราก็เล่นที่เราชอบนะครับผม นะใช้ตาดูนะครับผม ตาดูหูฟังนะครับเนี่ย พระสวยนะครับตรงนี้พิมพ์ A นะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยม A อันนี้ผมก็ส่องให้ FC ได้ชมกันเนาะผมก็ไม่ได้ว่าจะซีเรียสเรื่องขายนะครับ เพราะว่าผมชอบส่วนตัว ถึงขั้นซื้อตลับทองเข้ามาด้วยนะ คือพระองค์นี้อยู่ในตลับทองนะตลับใบนี้ครับแล้วดูแบบ แม่มันสวยนะพระ มีสง่าราศีนะ ก็เลยจัดมาด้วยนะโหวันนี้ตัวเบาเลยกลับบ้านนะครับ หมดไปหลายตังค์นะครับ ตลับก็ 40,000 กว่าบาทบาทกว่าๆนะ เนี่ย เอาไว้ใช้นะครับ ตรงนี้ผมชอบนะชอบส่วนตัวนะเนี่ยตัวจริงจะเหลืองอมเขียวแต่ถ้าเราลองกล้องมันจะเหลืองแห้งๆนะฮะ นะครับพระน่ารักมากนะครับตรงนี้นะ น่ารักจริงๆนะครับ กะว่าขายไม่ได้ก็ห้อยคอนะครับ ชอบส่วนตัว นะวันก่อนก็ได้มายังไม่ทันลงได้พิมพ์ B มาเมื่อ 2-3 วันก่อน FC ไม่ได้เห็นนะ ผม ลองโชว์ในเฟซแป๊บเดียวนะมีคนตัดไปเลยนะ ตรงนั้นก็ขายไปหลายหมื่นนะครับแต่ไม่สวยเท่านี้ด้วยนะ ตรงนี้สวยกว่านะครับผมเลย แม่จะขายดีไหมเนี่ยนะครับตรงนี้นะชอบส่วนตัวไง นะครับใครชอบเหมือนผมก็ทักมาคุยกันได้นะราคาก็ เอาไม่ถึงล้านนะครับเอาไม่ถึงล้านนะคุยกันได้นะครับ เห็นไหม แห้งนะเห็นไหม เนี่ยเนื้อเขาจะแห้งนะก็เรียกว่าหมดยางนะครับจะไม่มีความเงา แล้วเนื้อเขาจะสุกนะสุกปลั่งอยู่ข้างในนะฮะ นะครับเนี่ยเหมือนพวกชินราชอะไรพวกนี้นะ ครับ น่ารักมากนะครับองค์นี้พิมพ์ A และหน้าแปลกด้วยนะฮะหน้าท่านจะไม่เหมือนไม่ซ้ำกับทั่วไปนะถ้าซ้ำกันมากเหมือนกันมากก็ไม่ดี นะพระหล่อโบราณจะต้องมีความแตกต่างนะผมยึดอย่างนี้นะ จะเหมือนกันมากจะไม่ค่อยดีนะครับคือ คล้ายกันเหมือนพี่น้องนะครับคล้ายกันเหมือนพี่กับน้องอะไรประมาณนี้แต่ไม่เหมือนคู่แฝดนะครับ เพราะหล่อทีละองค์นะอย่างนี้หล่อช่อนะครับตัวแม่พิมพ์เนี่ย ตอนขึ้นหุ่นเทียนมาเนี่ยเป็นตัวแม่ตัวเดียวกันนะครับแล้วมาแต่งแยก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 เป็นช่อนะ ก็จะมีความแตกต่างละเพราะว่าจากการที่มาแต่ง แต่ละองค์หุ่นเทียนก็จะเพี้ยนไปนะครับเสร็จแล้วก็เวลาเทหล่ออีก นะเวลาเทหล่อเนี่ย เวลาเขาเทโลหะเข้าไปนะ สำรอกหุ่นเทียนออกมาเนี่ยนะฮะตัวหุ่นเทียนก็จะมีการขยับมีการยืดหดนะครับ นั้นพระออกมาก็ต้องไม่เหมือนกันนะครับนะ จะไม่เหมือนพระปั๊มนะครับเนี่ยดูหน้าตาท่านนะครับ น่ารักมากตรงนี้นะลึกนะครับ คมชัดลึกนะครับผม เนี่ย มาน่ารักนะครับทักมาดูรูปขอดูรูปได้นะครับ FC แต่ก็หลายตังค์อยู่ตรงนี้นะผมซื้อด้วยความชอบมานะครับ แพงพอสมควรถามว่าแพงไหมสำหรับ คนชอบมันก็ไม่แพงนะครับแต่ว่าถ้าคนที่ เริ่มสะสมหรือว่า สะสมไปอีกแนวหนึ่งหรืออะไรเงี้ยก็จะดูว่าแพงนะครับ เพราะหลวงพ่อเงินเนี่ยมีหลายราคาหลายระดับที่จะเล่นกันเนาะนะครับผม นะครับ ถ้าคนที่เล่นเหนือกับผมก็จะมองว่าถูกนะครับนะ แต่ถ้าคนที่ เพิ่งหัดเล่นอะไรประมาณนี้ก็จะแบบเขาก็จะเล่นแบบอีกแนวหนึ่งนะครับแนวอนุรักษ์อะไรพวกนี้ก็จะมีเยอะนะ เขาก็จะมีพระราคาหลากหลายนะครับ มันเป็นความชอบส่วนตัวนะมันจะไม่เหมือนกันนะครับนะฮะเราจะไปเปรียบเทียบว่าใครเขาไม่ได้นะครับ ชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นเนาะนะครับผมก็นะสไตล์ผมก็แบบนี้นะ ชอบมากชอบน้อยนะชอบน้อยก็ขายไปชอบมากก็เก็บไว้อะไรประมาณนี้นะ ชอบมากๆก็ เก็บยาวๆนะ <laughs> นะบางทีก็หลวงพ่อช่วยนะหลวงพ่อท่านก็ช่วยเรานะ ช่วยก็คือ ได้ขายได้อยู่ได้กินอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ไหมตาพี่อินสวยมากตรงนี้นะครับ ใครชอบเหมือนผมก็ทักมาคุยกันนะครับ ตรงนี้ก็ เฉพาะพระนี่นะฮะเฉพาะพระนี่นะ เอา 65,000 นะครับเฉพาะพระนะครับ ถ้ารวมตลับก็เอา100,000นะครับ ตลับ 40,000 กว่านะครับ รวมตลับเอาผมเอาแสนเอาแสนถ้วนนะครับ เพราะตลับก็ 40,000 กว่านะครับ ทองขึ้นนะ FC ตลับบาทกว่านะตลับบาทกว่า19 กรัมกว่ามั้งนะครับ พระนี้ก็ตีไว้ 65,000 นะครับ ราคานี้เป็นราคาที่แบบ เอากันแค่ชอบนะประกันไม่ได้นะ ประกันนี่6 ล้านไม่อยู่นะตรงนี้นะครับ อยู่ตลับ นี่ 19.65 นะตลับนะ 19.65 กรัมนะครับนี่ หนานะครับ สวยด้วยนะตลับ เนี่ย อันนี้ทองขึ้นนะทองขึ้นเรื่อยๆนะตลับน่าซื้อเก็บอันนี้เป็นทอง เรียกว่าเป็นทองเก่าด้วยนะทองเก่าเปอร์เซ็นต์มันดีนะครับถ้าทำสั่งทำเดี๋ยวนี้มันจะออกแดงๆนะตลับนะอันนี้เหลือง นะสวยนะครับ ใส่ไปแล้วสวยนะครับ ราศีจับเลย นะครับ ลองดูครับ FC นะครับผมทักมาคุยกันได้นะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับนี่ พระน่ารักมากนะครับเนี่ยหูตากระพริบเลยนะ ใบหน้าท่านยิ้มดีจังนะครับ ผมยิ่งดูยิ่งชอบไปเนี่ยนะครับ ตัดใจขายไม่ลงนะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนเผื่องวดนี้หลวงพ่อให้โชคนะครับเก็บไว้ใช้หายากนะพระฟอร์มสวยๆอย่างนี้นะ นี่บังเอิญน้องสนิทกันนะไม่งั้นแบ่งไม่ได้นะครับ พระพวกนี้เราไม่รู้จักให้ซื้อก็ไม่ได้นะครับ ยิ่งถ้าคนพอดูได้พอดูเป็นนี่นะโหแพงเลยนะครับ ยิ่งเขารู้จักผมนี่นะซื้อไม่ได้เลยเพราะว่าเขารู้ว่าผม ชอบหลวงพ่อเงินมากนะตีแพงเลยนะครับมันจะเป็นซะอย่างนั้นนะ ทั้งที่เราก็ไม่ใช่เซียนเนาะนะครับเห็นเราชอบเลยนะเมื่อก่อนผมบู๊นะหลวงพ่อเงินนี่นะเศรษฐกิจดีๆผมซื้อนะองค์เป็นแสน 7-8 หมื่น 4-5 หมื่นซื้อบ่อยเมื่อก่อนนะ ผมซื้อแบบขายไม่ได้ผมก็ซื้อนะผมชอบส่วนตัวนะ บางทีเวลาไม่ชอบมาเบื่อๆผมขายขาดทุนก็มีนะ <laughs> แต่เพราะเงินผมไม่เคยขายได้หลักล้านนะเต็มที่ขายได้300,000 กว่าบาทนะครับผมพิมพ์ขี้ตา แล้วมีเซียนบนห้างลงมาซื้อไปนะครับ ซื้อไปเสร็จก็ไปไกลเลยนะครับ นะ พระมีเนื้อคู่นะทุกองค์นะครับบางที จังหวะจะ ขายได้ก็เจอเนื้อคู่นะขายไม่ได้ก็คือยังไม่เจอเนื้อคู่ไว้ง่ายนะ อ่ะพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A นะครับพิมพ์ A ไม่มีมือรองนั่งนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะทักมาคุยกันนะครับผมนะโอเคนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับเงินทองไหลมาณชาลิติสวัสดีครับ